ค่ะ วันนี้ก็มีออเดอร์ทั้งขนมต้มขนมเหนียว เราจะมาโชว์ให้ดูนะคะว่าขนมต้มขนมเหนียวของเราเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้กำลังจะบรรจุแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขนมต้มของเรา น่าทานไหมคะ หนึ่งกล่อง หนึ่งใบแดง หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ นี่คือขนมต้มนะคะ เดี๋ยวเราดูขนมเหนียว และก็วิธีทาน ขอล้างมือแป๊บค่ะ
สำหรับเธอคนนี้ค่ะต้องบอกว่ามีการออกมาขายขนมต้มขนมไทยนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยบาท โอ้โห ถกกันสนั่นเลยค่ะ ชาวเน็ตบอกว่าหุยมันแพงเกินไปหรือเปล่ากล่องละร้อยได้เท่านี้หรอ ถ้าหากว่าพูดถึงบทบาทเจ้าแม่นางโชว์นะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักก็คืออารยาอิสรีหรือว่าเดย์ฟรีแมนค่ะ ที่ปัจจุบันเธอก็ออกมาขายขนมไทยผ่านทางช่อง TikTok ส่วนตัวก็คือเดย์ฟรีแมนนั่นแหละค่ะ โดยคลิปนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ คือคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยขายขนมต้มแล้วก็ขนมเหนียวนะคะ มีการระบุบอกว่า หนึ่ง กล่อง หนึ่ง ใบแดง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้คือขนมต้ม ส่วนขนมเหนียวมีท็อปปิ้งสองตัวก็จะเป็นข้าวพอง แล้วก็เป็นข้าวที่เหมือนต้องบอกว่าเป็นข้าวพองมันเอาไปตากแดดจนแห้งนะคะ แล้วก็นำข้าวเนี่ยมาทอดกับน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวเป็นคาราเมล เวลาทานเนี่ยก็จะมีการเอาข้าวพองค่ะ โรยบนขนมเหนียว แล้วก็ราดต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าว เธอก็บอกว่าเนี่ยจะจัดเป็นสามสีเป็นสีพาสเทลนะ ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน วันนี้ชุดออเดอร์ก็จะมีการเตรียมจัดส่งแล้วชุดละหนึ่งร้อยบาท ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพอหลายๆคนเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยในโลกโซเชียลแบ่งออกเป็นสองฝ่าย มีทั้งฝ่ายที่มองว่าไอ้ขนมต้มขนมเหนียวที่เดย์ฟรีแมนทำขายเนี่ยมีราคาแพงเกินไปบางคนบอกว่าโอ้โหไม่ไหวค่ะ ราคาแรง น้องสาวเราทำขายประมาณเท่านี้แหละ ห้าสิบบาทเอง เขาอาจจะคงขายพวกดารามั้งคะ ราคาสูงอยู่แม่เราเนี่ยขายกล่อง ยี่สิบห้า ถ้าเทียบกับราคาขนมแถวตลาดพลูหรือว่าร้านขนมดังๆก็ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่ค่ะ แพงกว่าชีสเค้กอีก แต่ก็อาจจะอยู่ที่กลุ่มลูกค้าด้วย อาจจะกลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยสัมผัสราคาบ้านๆอย่างเราหรือเปล่าในขณะที่คอมเมนต์อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อีกส่วนหนึ่งเข้ามาซัดกันเดือดเลยนะคะ บอกว่าไอ้ขนมต้มขนมเหนียวที่ว่าเนี่ยที่เดย์เขาทำเนี่ยราคาไม่แพงเลย เอาอะไรมาแพง เพราะว่าขนมไทยต้องใช้ความละเอียดในการทำ วัตถุดิบก็แพง จากใจคนจบคหกรรมค่ะ ขนมไทยเนี่ยต้องบอกว่าทำยากมาก พิธีรีตอง วัตถุดิบเยอะ มันไม่แพงหรอกค่ะ แล้วจะให้แพงเนี่ยคือไอ้พวกเบเกอรี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำยากพอๆขนมไทยนะ กว่าจะทำได้แต่ละอย่างมันก็ยากในฐานะคนที่เรียนมาก็พูดจริงๆแหละ วัตถุดิบมันแพงขึ้นทุกอย่าง แล้วทำไมโดนัทไอชิ้นละสามสิบ สี่สิบ เราถึงซื้อกันได้ล่ะ แล้วทำไมไม่บ่นแพงล่ะ ขนมไทยพวกนี้เนี่ยต้องเตรียมของเยอะนะ มันต้องใช้เวลาบวกกับแรงด้วย หนึ่งร้อย ถือว่าไม่แพง ถ้าบางคนก็บอกโอ้โหคุณถ้าคิดว่ามันแพงเนี่ยเอาจริงๆนะราคามันก็ต่างกันหมดตามแต่ละพื้นที่แหละขายของกินจะรู้เลยว่ากำไรน้อยมากไปตลาดไปเดินเลือกซื้อเดินหาวัตถุดิบกลับมาทำอีกใช้เวลาเยอะมากของกินอร่อยมันมีหลายขั้นตอนมันละเอียดแต่กำไรมันน้อยมากท่ามกลางเรื่องราวที่ต้องบอกว่าโหชาวเน็ตถกกันสนั่นเลยค่ะชาวเน็ตบางส่วนก็เลยอ่ะเอางี้แนะนำแล้วกันว่าถ้าอยากจะขายราคาเนี้ยให้ลองปรับแพ็กเกจดูไหมให้มันเหมาะสมกับราคามันอาจจะทำให้สินค้าดูดีแล้วก็ดูแพงขึ้นนั่นเองค่ะ
ขอตอบคลิปข้างบนนี้นะคะที่ถามว่าใครจะซื้อคนค่ะมีคนนะคะเขาซื้อทานกันนะคะหมาซื้อไม่เป็นค่ะหมามันจะกินอาหารเม็ดส่วนควายกินหญ้าคนที่กินขนมของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ดีทั้งนั้นแหละค่ะทราบตามนี้นะคะ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ thainews ค่ะ